New Suzuki Swift GL Plus Style ท้าทายทุกขีดจำกัด เท่แบบ Unlimit ด้วยชุดแต่งสไตล์สปอร์ตรอบคัน สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้วที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ It's Hara It's me เป็นตัวคุณในแบบที่เป็นคุณกับ Hara Jeans พบกับ Hara Jeans ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดเริ่มที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ร่วมต้อนรับสุดยอดนักเตะประจำฤดูกาลจาก เจ็ด ลีกใหญ่ทั่วยุโรปกับคลาส สองพันยี่สิบสอง Team of the Season วันที่ หก กรกฎาคมนี้ที่ FIFA Online สี่ คลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อวานใครไปดูซ้อมกันบ้างครับ ขออภัยที่ผมอาจจะไม่ได้เจอทุกท่านนะครับ เพราะว่าวุ่นอยู่แต่ภารกิจในห้องสื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Press Conference หรือว่าการแถลงข่าวโดยเอริกเทนฮากครั้งแรกในประเทศไทย รวมถึงแอดมินปอทีมงานของเรานะครับ ที่ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศต่างๆในการซ้อม Official Training หรือว่าการฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการของยูไนเต็ดครั้งแรกที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับท่ามกลางสื่อมวลชนเกิน สองร้อย ท่านนะครับ ทั้งไทยและก็ต่างประเทศอ้างอิงจากบทความของเจมส์ดักเกอร์ ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากเทเลกราฟที่นั่งอยู่ข้างผมพอดีนะครับ หลายสื่อก็ได้สอบถามเทนฮากไปหลายคำถามเกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แต่ว่าสิ่งเดียวที่เอริกตอบเราก็คือคริสเตียโนอยู่ในแผนงานครับ เขามีปัญหาในเรื่องครอบครัว และก็เชื่อว่าคริสเตียโนจะอยู่กับทีมต่อไปนะครับ ตัวเอริกเองได้พูดคุยกับคริสเตียโนแล้วนะครับ หลังจบซีซั่นก่อนที่จะมีประเด็นดราม่าว่าเขาต้องการย้ายทีมแต่เวลานี้สโมสรและตัวเขาจะให้เวลาคริสเตียโนได้พักก่อนนะครับ จนกว่าคริสเตียโนจะพร้อมสำหรับดีลแฟรงกี้เดยองนั้นเทนฮากก็เลี่ยงที่จะตอบครับ แล้วก็ยืนยันว่าถ้ามีดีลไหนที่น่าสนใจ และสโมสรต้องการทีมก็จะเปิดเกมรุกทันทีเพื่อคว้านักเตะคนนั้นมาให้ได้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เอริกก็ได้นำทีมลงไปซ้อม Official Training ครับ หรือว่าการซ้อมอย่างเป็นทางการในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ ท่ามกลางแฟนบอลยูไนเต็ดที่ซื้อบัตรในราคาที่สามารถไปชมการซ้อมได้นะครับ ก็ได้ไปให้กำลังใจกัน การฝึกซ้อมนี่มีแบบฝึกที่เหมือนการซ้อมแบบปิดที่ดูมากับแนทได้รับโอกาสจาก ChivasTheBlend นะครับ ให้ไปรับชมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือการฝึกลิงชิงบอลหรือว่ารอนโดนะครับ แต่ว่าคนที่ไม่ใช่ลิงเนี่ยต้องสัมผัสบอลทันทีครับ ก็คือบอลมาปุ๊บจ่ายเลยทำให้ฝ่ายที่ไม่ใช่ลิงหรือว่าฝ่ายรุกเนี่ยต้องคิดเร็วทำเร็วนะครับ แน่นอนครับว่าการจ่ายบอลของนักเตะยูไนเต็ดยังไม่แม่นยำเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องปรับกันต่อไป นอกจากนี้ก็ยังมีการซ้อมแบบ small size ครับ ระหว่างฝ่ายรุกกับฝ่ายรับ โดยมีการจัดวางผู้เล่นในแบบที่แฟนๆคาดการณ์กันว่านี่คือทีมที่จะใช้ในวันนี้หรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่มิดฟิลด์ที่ใช้เฟร็ดกับดอนนี่ฟานเดอเบกยืนคู่กัน ริมเส้นซ้ายมาคัสแรดฟอร์ด ริมเส้นขวาจอร์ดอนซานโชและศูนย์หน้าอองโตนี่มาซิยาวครับมีการฝึกการเล่นเกมรุกด้านกว้างนะครับ ระหว่างฟูลแบ็กอย่างชอแล้วก็ดาโลนะครับ แล้วก็ตัวริมเส้นอย่างซานโชแล้วก็แรชฟอร์ด แล้วก็ฝึกการขึ้นเกมด้านหนึ่งนะครับ เพื่อ ลอยผู้เล่นเกมรับเนี่ยไปอออยู่ฝั่งเดียว จากนั้นก็เปลี่ยนแกน switching ข้ามมาอีกฟากเนี่ยนะครับ ให้แบ็กอีกฟากเนี่ย cross บอลกลับเข้าไปในการเข้าทำ แต่ว่าถ้า cross ไม่ได้เนี่ย เทนฮากไม่แนะนำให้ฝืนเปิดยัดนะครับ แต่ว่าให้เปิด ตัดกลับหลังมาหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ขึงเกมไว้เพื่อไปขึ้นเกมใหม่อีกฟากหนึ่งนะครับ ส่วนสิ่งที่แฟนๆประทับใจก็คือการใส่อารมณ์ของเทนฮากซึ่งเป็นสิ่งที่ก่อนหน้านี้เราได้แต่อ่านในเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับวันนี้ได้เห็นจริงๆที่บ้านเรานะครับว่าจังหวะไหนที่เอริกไม่พอใจแล้วก็ต้องการให้ผู้เล่นปรับแก้เขาจะหยุดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็อธิบายให้นักเตะทุกคนฟังคือน้องนักข่าวที่อยู่ด้วยกันกับผมอย่างนิกนะครับบรรณาธิการกีฬาจาก The Standard ก็บอกว่าเทนฮากเนี่ยเป็นโค้ชที่มีลักษณะการทำงานที่เรียกว่า hands on ครับหรือว่าเข้าไปจัดการแก้ไขกับทุกรายละเอียดเท่าที่จะทำได้ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่แฟนๆหวังว่ายูไนเต็ดเนี่ยจะเล่นฟุตบอลด้วยคุณภาพตามภาษาที่แฟนๆเรียกว่ามีทรงนะครับเต็มไปด้วยความฟิตวิธีการเล่นที่ชัดเจนแล้วก็เน้นทั้งเกมรุกและเกมรับด้วยมาตรฐานการเล่นที่สูงสักทีนะครับส่วนความพร้อมเมื่อวานนี้นะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ซ้อมแยกครับมีโอกาสที่จะไม่ได้ลงเล่นในเกมวันนี้ส่วนราฟาเอลวารานและสกอตแม็กทูเมเน่ไม่ได้มาซ้อมเช่นกันนะครับก็ต้องรอเช็คความฟิตกันก่อนเกมอีกทีนะครับในห้องแถลงข่าวนะครับดูบอลกับแนทเองก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์เจมส์ดักเกอร์ครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากเทเลกราฟสัมภาษณ์ตัวเต็มสามารถที่จะเข้าไปดูได้แล้วนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook โพสต์ไว้แล้วนะครับ ดักเกอร์เข้าใจแฟนบอลชาวไทยที่รู้สึกหงุดหงิดกับดีเดยองนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็อยู่ที่เรื่องค่าเหนื่อยของแฟรงกี้เป็นหลักและคงต้องใช้เวลากว่าที่ดีลนี้จะจบลงนะครับยังไงฟังเสียงบางส่วนจากบทสัมภาษณ์ของดักเกอร์กันสักเล็กน้อยนะครับ
This morning, you just uh, posted the news about um, United source uh, just been assertive that Frenkie de Jong will come to us.
Yeah.
Um, what do you think about uh, Frenkie's situation? Because Thai fans are um, confused about, about this situation.
I, th- I think I think a lot of fans are confused and probably frustrated. I mean, this has been going on for what, nine or ten weeks now, this pursuit of De Jong. Um, I, I think the difficulty was, if given the choice, I think Frenkie de Jong would stay at Barcelona, and I think United know that. Equally, Barcelona are prepared to sell him. United have got a broad agreement on price with um, with Barcelona, sixty-five million euros up front, with another twenty or twenty million euros or so in additional payments. Um, the issue is that De Jong agreed to defer um, a large chunk of his wages during the coronavirus pandemic. So he's currently owed over seventeen million pounds in wages by Barcelona. And the, the problem for Barcelona is that if he leaves, then that money has got to be repaid immediately. Uh, and this is holding up the deal at the moment. Barcelona obviously probably don't have the money to, to, to uh, pay all of that up front now, or they'd have to use a large part of the transfer fee uh, to pay it off, or they may be trying to encourage United to pay it, or they'll try and encourage Frenkie de Jong to take a wage, uh, to take a take a cut and reduce that amount. Uh, and again, it's hard to see that, you know, a, a, an easy, simple solution for that. So I think, yes, it's frustrating for United fans, but they, they may have to wait um, a little bit longer, really, for that deal to go over the line.
ซึ่งเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับรายงานจากสื่อสเปนแล้วก็สื่ออังกฤษก็ยืนยันตรงกันนะครับว่าริชาร์ดอาร์โน ซี อี โอ ของยูไนเต็ดแล้วก็จอห์นเมอร์เทอร์ผอกีฬานั้นได้เดินทางไปพูดคุยกับมาเจลอเลมานีผอกีฬาของบาร์เซโลนาเพื่อหาข้อสรุปของดีลแฟรงกี้เดยองนะครับโดยที่โอริโอโดมิเนกครับผู้สื่อข่าว tier สองสายบาร์ซ่าแล้วก็พอลเฮิร์ส tier หนึ่งจากไทมส์ก็ระบุตรงกันนะครับว่ายูไนเต็ดได้ตกลงค่าตัวของแฟรงกี้ได้แล้วนะครับที่ราคารวม เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรนะครับการเจรจาอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็เหลือเพียงขั้นตอนเดียวคือทำให้เดยองเนี่ยตัดสินใจเด็ดขาดชัดเจนที่จะย้ายมาเล่นให้กับยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับรายงานก็ระบุว่าฟากยูไนเต็ดเนี่ยคาดหวังว่าดีลนี้เนี่ยจะจบสักทีภายในวันศุกร์นะครับระหว่างที่นักเตะยูไนเต็ดเนี่ยเดินทางไปทัวร์ที่ออสเตรเลียแล้วครับแฟนเพจแฟนช่องครับวันนี้เป็นวันสำคัญที่ทีมรักของเราเนี่ยจะลงแข่งขันที่บ้านของเราใครที่มีบัตรนะครับก็มาเชียร์กันเยอะๆนะครับที่สนามนะครับหรือว่าใครซื้อบัตรที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ ก็ให้กำลังใจทีมของเราได้จากทุกที่ทั่วประเทศนะครับหรือว่าใครที่สะดวกรับชมที่อื่นก็อย่าลืมครับติดตามทีมของเราได้ที่ เอ เอส Play นะครับรวมใจเป็นหนึ่งแล้วก็เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นจิตวิญญาณของพวกเราให้คว้าชัยในเกมแดงเดือดนัดนี้ให้ได้นะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life Hara Jeans และ FIFA Online สี่